สวัสดีค่ะ พี่น้องมากินนะสุกี้กับสาวอรัญเด้อค่ะเมื่อนี้ เมื่อคืนน่ะสะเก็ดหิมะตกเบิดคืนแล้วก็พายุเข้าค่ะ สาวอรัญก็เลยบ่ได้ออกไปไสต้มของในตู้เย็นกินค่ะเฮ็ดสุกี้ค่ะ ไม่มี กินฮ้อนๆบ่มีอันวุ้นเส้นเด้อค่ะเด้อพี่น้องจ้า สาวอรัญก็เลยไปเห็น นี่ค่ะ <laughs> หมี่หยกบอกเพิ่นเอิ้น เอามาต้มกินค่ะ ใส่ปลาหมึก ค่ะพี่น้องใส่ปลาหมึกใส่หมูสับ ใส่ผักกาดขาวค่ะ มาเด้อค่ะพี่น้องจ้าใส่หอยแมลงภู่ค่ะ มาเด้อค่ะเฮ็ดไป <laughs> กินพ่อมันนั่นค่ะโอ้ยเมื่อคืนสาวอรัญเสียงแหบเบิด มาเด้อค่ะเด้อ อืม แซ่บคือเก่าค่ะพี่น้อง สูตรนี่มีไผพาไม่เคยเฮ็ดกินบ่ค่ะ สูตรวันสะเก็ดหิมะตกจ้ะ ส่วนฮ้อนๆ แซ่บเด้อค่ะ มาเด้อจ้ะเด้อ ขึ้นแล้วเนาะพี่น้อง มาโพดคนแท้เนาะสาวลั่นเนี่ย แซ่บยัง แซ่บๆนำกันเด้อค่ะพี่น้อง ตรง อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ยกินผู้เดียวแล้วก็ ปลาหมึกค่ะ ต้มใส่ผักกาดขาวใส่ ใบตังโอค่ะ อากาศแย่มาก ขอโทษเด้อค่ะกินเสียงดัง อากาศแย่มากเลยวันนี้ คำก่อนค่ะ ว่างยากเด้ อีกคำก่อนพี่น้อง บ่ได้นอนเมื่อคืนลุกขึ้นมาเฮ็ดกับข้าวให้แฟน แล้วแล้วสาวลั่นหลับต่อจ้ะ ลมแห้งแต่ปานนั้นก็ยังตกอยู่ค่ะบางนึงก็ตก ไอ้เกล็ดหิมะค่ะ ค่ะพี่น้องแม่ข่อยแม่งผู เอาละค่ะพี่น้องจ๋า มื้อนี้เสียงสาวลั่นบ่ค่อยมีปานใดเด้อค่ะถึกละอองฝนแล้วก็พายุเข้านำ จังใดก็ ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์สาวลั่นให้เด้อค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวลั่นค่ะ เพื่อ สาวลั่นก็สิเฮ็ดคลิปไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะค่ะ หากลางเที่ยลางไลฟ์สาวลั่นไลฟ์ไว้ เราสาวลั่นบ่ได้อยู่นำเพราะว่าลางเที่ยเสียงบ่มีค่ะ เสียงสาวลั่นบ่มี คือโดนโดนฝนเมื่อคืน เลยมื้อเช้าเลยไลฟ์ไว้ก็เลยบ่ได้ทักทายพี่น้องเนาะค่ะเนาะ เอาละค่ะสาวลั่นขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณหลายๆค่ะ ที่มาติดตามสาวลั่นให้กำลังใจสาวลั่นสวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบาย